โอเคนะครับกราบสวัสดีนะครับผมพบกับช่อง THE Daonuea Gamer นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม มาสไรเดอร์ ในเกม PPSSPP นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัว Mask Rider จี ที เอ็กซ์ นะครับ เอามาปะทะกับ Mask Rider Burst นะครับ
もう迷わない。
釣りができそうなところがいいけど。
สุ่มด่านนะครับ จี ที เอ็กซ์
さて
Mask Rider Burst นะครับ
Round one.
มาเลย โอ้โห ถือเขา ยิง นี่ นี่ โดนสักที ปัง ตูม ต่อ นี่ ยังไม่พอ ยังไม่พอ กระโดดอย่างเดียว คราวนี้ ลากมาเลย ใช้ทำให้ตาย นี่ ตาแรกจบเกมแล้วนะครับ ต่อไปไปตาที่สองเลยนะครับ ปัง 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 ลากมา สาดกระสุน ลากมา คราวนี้ลองใช้ตัว L นะครับ อ๋อ จะเป็น จะเป็นยิงแล้วก็ถอยหลังนะครับ ปัง อ้าว ปัง ชาร์จ ปัง ใช้ทำให้ตายตอนจบ ยิงปืนกลรัว ต่อด้วย ตูม ชนะเลยนะครับ จี ที เอ็กซ์ นะครับ
キャラクターを選ぶんだ。
โอเคนะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ช่วยกดติดตามและช่วยกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับตอนนี้ผมขอตัวลาเพียงแค่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่